สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเราทุกทุกท่านนะคะ มื้อนี้ค่ะนิดาก็มีหญ้านะคะมานำเสนอพี่นำเสนอน้องเราเนาะ อยู่หัวไร่ปลายนาของเรานะคะ ที่นิดาได้ปลูกไว้เนาะ สำหรับหญ้าตัวนี้นะคะ ชื่อว่าหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนค่ะ เนเปียซุปเปอร์ลิฟนั่นเองเนาะ อ่า สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แกะ แพะ ม้า หมู่เนี้ยค่ะ อ่า ถ้าสัตว์เล็กลงมาไก่ห่านจั่งซี้ก็บดกินได้เนาะ เรามาเบิ่งนะคะจุดเด่นของหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนเนาะ เนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟค่ะพี่น้องค่ะ อืม เป็นหญ้าที่ทนแล้งนะคะ ซึ่งเหมาะกับพื้นที่บ้านเรา ซึ่งเหมาะกับพื้นที่เมืองไทยของเราเนาะ นิดาเห็นว่าหญ้าพันธุ์นี้เนาะ ปลูกง่ายแล้วก็ให้ผลผลิตสูงเนาะ ซึ่งนิดาก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แล้วนะคะ ก็เลย <laughs> อยากเอามาให้พี่น้องเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายคือกันนะคะ เบิ่งว่า อ่า เนเปียท้ายเขื่อนนี่เป็นจั่งใดเนาะ มาทำความรู้จักกันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งหญ้าชนิดนี้นะคะจะให้ผลผลิตสูงเทียบเท่ากับ อ่า น้องน้องเนเปียปากช่องหนึ่งเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าลำต้นของเขาเนาะจะอ่อนจะนุ่มค่ะ บ่แข็ง บ่เป็นลำแข็งคือปากช่องหนึ่งเนาะ อ่า สำหรับอายุเนาะ หกสิบมื้อก็ตัดได้ค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าใหญ่กว่านั้นนะคะ เก้าสิบมื้อจั่งซี้ค่ะ เราจะเฮ็ดเป็นท่อนพันธุ์ก็ร้อยยี่สิบมื้อนะคะ ก็จะได้ให้ผลผลิตดีเนาะ แต่ถ้าแบบว่าเราตัดให้วัวให้ควายนะคะ ระยะที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่สี่สิบห้ามื้อถึงหกสิบมื้อนะคะพี่น้องค่ะ ก็จะแบบ อ่า พอดีพอดีเลยนะคะ สำหรับคุณภาพนะคะ คุณมี เขาเพิ่นก็มีคุณภาพดี มีคุณค่าทางอาหารสูง มีโปรตีนสูงล่ะค่ะ โปรตีน สิบสามจุดเจ็ด ถึง สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะพี่น้องค่ะ เป็นที่นิยมสูงเลยล่ะค่ะ เหมาะเลยล่ะกับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ คือจั่งนิดานะคะ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟเนี่ยค่ะ เขามีใบที่เรียว ใบสากขนนะคะ ตามแบบขอบใบน้อยน้อยอะค่ะ ลำต้นก็จะเป็นแบบอวบอวบค่ะพี่น้องค่ะ เปราะนะคะ แบบบ่แข็งค่ะ บ่แข็งเนาะ ใบนุ่ม ลำต้นบ่แข็ง เราบ่ต้องบดให้วัวก็ได้ค่ะ ให้ตัดแล้วก็ให้กินเลยได้นะคะ เป็นประโยชน์หลากหลายเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หรือว่าเราจะสับเทิงต้น สับเทิงต้นให้ ให้ ให้ไก่ ให้เป็ด ให้ห่านจั่งซี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะเฮ็ดเป็นอาหารเสริมก็คือตัดไปบดก็ได้คือกันนะคะ แต่ว่าถ้าพี่น้องท่านใดบ่อยากบดก็ เพิ่นบ่แข็งนะคะ เออ เพิ่นแบบมีลำต้นที่อ่อนที่นุ่มเปราะนะคะ ถ้าเราตัดปุ๊บนะคะ ให้น้ำจักหน่อยค่ะ ให้ขี้งัวแหน่จักหน่อย ผู้ใดมีขี้หมูก็ให้ขี้หมูนำแหน่นะคะ ให้ขี้ไก่จั่งซี้ค่ะ บ่พอคาวนะคะ เพิ่นก็จะแตกกอออกมาหลายเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ ใบเขียวเขียว ใบเรียวเรียวยาวยาว นุ่มนุ่มเลยเนาะ เป็นหญ้าที่ปลูกง่ายค่ะ นิดาคิดว่าเหมาะกับ อ่า พี่น้องหลายหลายเลยล่ะค่ะ หลายหลายท่านเลยเนาะ เหมาะสำหรับปลูกไว้หัวไร่ปลายนาของเรานี่ โซนทางนี้ที่นิดาตัดไปนี่ก็คือตัดไปได้ อ่า สองสามอาทิตย์จั่งซี้ค่ะ เขาก็จะขึ้นแตกยอด แตกยอดใหม่ออกมาแล้วเนาะ เราก็ ตัดให้งัว แต่ถ้าเราจะจ่งไว้ท่าเฮ็ดหน่อเฮ็ดแนว จ่งไว้ท่าเฮ็ดพันธุ์ เราก็ปล่อยให้เขาได้ประมาณร้อยยี่สิบมื้อค่ะพี่น้องค่ะ ให้เขาเริ่มขึ้นลำขึ้นมา เริ่มที่จะแบบว่ามี มีรากนะคะ มีรากออกมาเนาะ เราก็ตัดไว้ท่าเพื่อเฮ็ด เฮ็ดทำพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเฮ็ดทำพันธุ์นิดาก็จะตัดข้อ ข้อปล้อง สองข้อสามข้อปล้องนะคะ ที่เขามีตานะคะ มีตา มีราก ตัดออกสองสามข้อปล้องค่ะ มันจะคล้ายคล้ายเนเปียค่ะ แต่ว่าความแตกต่างก็คือ อ่า เพิ่นจะบ่แข็งค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งวัวควายเรานี่สามารถกินได้เทิงลำต้นเลยค่ะ จะบ่แข็งคือเนเปีย บ่บดก็ได้เนาะ ข้อดีของเขาค่ะ แล้วก็ผลผลิตก็คือ แตกกอใหญ่เนาะ แตกกอใหญ่ผลผลิตสูงนะคะ ให้ผลผลิตสูง ตัดกอเดียวก็ให้งัวได้ โอ้ หลายเติบนะคะพี่น้องค่ะ อืม เวลาปลูกพอแต่เราตัดเป็นลำคือจั่งนิดาเฮ็ดนี่เนาะ ได้ ได้เป็นลำแล้วเราก็เสียบเลยค่ะ เหน็บเลย หรือว่าเหน็บแบบคือจั่งปลูกมันน่ะค่ะ หรือว่าพี่น้องท่านใดจะบ่เหน็บแบบนั้นก็ได้ เหน็บเฉียงเฉียงนะคะ เหน็บเฉียงเฉียง หรือว่าเราจะเฮ็ดเป็นหลุมก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ ใส่หลุมเป็นวงกลมนะคะ ใส่หลุมเป็นวงกลมสี่ห้า สี่ห้าท่อนจั่งซี้ค่ะ เขาก็จะขึ้นแบบว่าพรึบขึ้นมาเลย นิดาเคยทดสอบ <laughs> เคยทดลองแล้วนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็จะออกมาเป็นหน้าตาจั่งซี้ นี่ก็คือนิดาจะเอาไปขยายต่อค่ะ แล้วก็ส่วนใบเขานี่คือให้งัวกินแบบมักบักคักเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ค่ะ ก็หวังว่า อ่า จะตอบโจทย์เนาะกับพี่น้องท่านใดที่ เอ่อ ฝนตกมาแล้วอยากจะแบบว่าหาพันธุ์หญ้าไปปลูก จะเอาหญ้าอิหยังดีนะจั่งซี้อะค่ะ ก็เนเปียท้ายเขื่อน เนเปีย อ่า ซุปเปอร์ลิฟนะคะ ก็เป็นอีกหญ้าชนิดหนึ่งที่นิดาเชียร์นะคะ เพราะว่าเขาให้ผลผลิตสูงค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องบ้านเราบ่น้อยก็หลายเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามที่ได้รับชมสั่นกระดิ่งติ๊งติ๊งให้นิดาให้บ้านสวนของขวัญเราค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ เฮ็ดหยังก็ขอให้ อ่า ประสบความสำเร็จนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเลยนะคะ นี่ตัดให้น้องกิน ตัดให้งัวกินนี่มาญาดนะคะ <laughs> ค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ จะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ